เออ ร้องเพลงกับ ภรรยาตัวเองมันก็เขินอย่างนี้นี่เองเนาะ ที่เขาบอกในละครว่าเพิ่งมาเริ่มจีบเป็นทางการที่เกาะใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็คือเป็นการแบบเรียกว่าเขินอะ <laughs> เพิ่งได้ร้องเพลงกับ
ร้องเพลงด้วยกันครั้งแรก
ใช่ครับผม
อืมสนุกดีเหมือนกันนะ
เปิดสักเพลงไหมล่ะ
พอพอก่อนพอก่อนนะคะ
พอก่อนแล้วพอก่อนอ่ะทักทายแฟนๆหน่อยเร็ว
ค่ะก็สวัสดีโหคนมาเยอะมาก
มีชั้นบนด้วยนะลูกเห็นยัง
โอ้คนมาเยอะมากดีใจมากๆเลยอะค่ะสวัสดีค่ะคุณบอลค่ะ ค่ะตอนนี้ละครของเราก็กำลังเข้มข้นมากๆเลยด้วยเนาะ
ใช่ อืม
มีใครดูบ้างไหมคะ
ดูเหรอดูดู อ่ะแล้วครับที่ยกมือไม่ที่ไม่ยกมือคือไม่ดูเหรอครับหรือว่า อ๋อลืมลืมยกมือลืมยกมือเฉยๆข้างบนดูไหมครับ ถ้าดูก็พยักหน้าก็ได้ครับผม ครับผมก็
แล้วฟินไหมคะ
ยังไง ฟินไหมฟินไหมละคร
ฟินไหม
อืมชอบฉากไหนมากที่สุดครับเอางี้ดีกว่าถามสดๆเลยคิมชอบฉากไหนที่สุด
ไหนหรอ
เอาแบบที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนอะลึกๆในใจลึกๆในใจ
โห
โห
เจมส์ <laughs> จริงๆชอบทุกฉากแหละแต่ว่าฉากที่เพิ่ง on air ไปก็ชอบนะที่ที่
ที่ที่ที่ไปขายเฟอร์นิเจอร์กัน
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคิมได้ดูป่ะเนี่ยละครเนี่ย
ดูดู
คือถ้าเกิดจำความที่เพิ่งจบไปอ่ะคือเราไปตามเขาที่ทำงานแล้วเขาก็มา
อ่า
late ใช่ไหมแล้วเราก็ไปอยู่ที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 ่เตียงนอนใช่ไหมครับนั่นแหละครับฉากที่ผมชอบมากๆฉากหนึ่งเลยครับผม
ใช่ไหม
มันยังไม่จบแค่นั้นต้องไปดูต่ออาทิตย์หน้าครับผม
ใช่คิมชอบฉากนี้
อืม จากไหน
ที่นอนบนทรายอ่ะ
มีตั้งเยอะทรายไหนอ่ะ มีตั้งหลายทรายนะ
ทรายที่ครั้งแรกอ่ะ
ครั้งแรกใช่ไหมที่ที่เล่นที่ปั้มกันตอนแรก คุณคิดว่าผมเป็นโจรไงตอนแรกคุณคิดว่าผมเป็นโจรใช่ไหมอืม
โอเคเชิญเชิญพี่เอาขึ้นมาเลยดีกว่า